สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เลาะรั้วชุมชนซีซั่น สอง ในวันนี้นะคะ เราอยู่ที่ลานศาลเจ้าพ่อหลักเมืองปากน้ำค่ะ
ค่ะและที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองปากน้ำเนี่ยนะคะก็มีอายุนะคะนานกว่าสองร้อยปีแล้วน้องเพลงนะคะ
ต้องบอกนะคะว่าเพลงรู้สึกคุ้นเคยกับศาลเจ้าพ่อหลักเมืองตรงนี้มากๆ
อ่า
เพราะว่าตั้งแต่เพลงเด็กๆเลยเนี่ย คุณพ่อเนี่ยจะพาเพลงมาตักบาตรตอนช่วงปีใหม่ในทุกๆปี
<laughs> ใช่
แล้วก็จะพาเพลงเนี่ยมากราบสักการะศาลเจ้าพ่อหลักเมืองปากน้ำด้วย
ใช่ค่ะเรา
วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีค่ะที่จะพาทุกๆท่านไป
อ้าวอย่างนี้เดี๋ยวแม่ต้องอุ้มเพลงด้วยป่ะเขามาตั้งแต่เด็กๆนะตั้งแต่อุ้มอยู่บนบ่าเนี่ยตั้งแต่หนึ่งขวบนะมาจนถึงกระทั่งจูงเดินอย่างนี้นะคะเอาอุ้มบนบ่าเลยไหมเหมือนครั้งแรกเลยมั้ยโอ้
Let's go
let's go
ไม่ได้
ท่านผู้ชมคะนะคะนี่คือองค์เทพเจ้านะคะทั้งหมดนะคะที่นำมาจากเวียดนามนะคะซึ่งเป็นงานแกะสลักนะคะจากหินอ่อนนะคะทั้งชิ้นเลยนะคะสวยงามมากๆเลยค่ะน้องเพลงบอกคุณแม่หน่อย ลูกรู้ว่าองค์ไหนเป็นชื่ออะไรบ้างคะ
เดดี้บอกมาหมดแล้ว
อ่า
อันนี้คือองค์เง็กเซียนฮ่องเต้
ซึ่งทรงเป็นเทพเจ้าสูงสุดของจีน องค์ต่อมาเจ้าแม่กวนอิมซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์ของพระพุทธศาสนาไฉซิงเอี้ยมีความเชื่อว่าเป็นเทพเจ้าจีนแห่งความร่ำรวยความมั่งคั่งการได้รับโชคลาภด้านเงินทอง ต่อมาที่กวนอูขุนพลของขุนศึกเล่าปี่ในช่วงปลายราชวงศ์ฮั่นตะวันออกของจีนถูกเชิดชูลักษณะนิสัยเป็นนักรบผู้ซื่อสัตย์และรักความเป็นธรรม และองค์สุดท้ายองค์ที่ห้าเทพเจ้านาจาหรือเทพแห่งชัยชนะกล้าหาญและกตัญญูคอยปราบปรามผจญขับไล่สิ่งชั่วร้าย และนี่คือประติมากรรมนะคะเพลงเราจะเห็นว่ามีม้าทั้งหมดนะคะคุณผู้ชมคะแปดตัวด้วยกันค่ะที่วิ่งอยู่ในฝูงนี้
ซึ่งต้องบอกว่าเลขแปดนะคะเป็นเลขมงคลสำหรับชาวจีนเลยแปดนี้เปรียบเสมือนเลข infinity ค่ะก็คือความร่ำรวยมั่งคั่งนะคะทุกอย่างสมบูรณ์นะคะแล้วเพียงอยากจะบอกเลยว่าสำหรับรูปภาพม้าแปดตัวนี้นะคะเราจะเห็นเลยว่าม้าวิ่งกันเป็นฝูงแสดงถึงความเป็นหนึ่งเดียวการเป็นฝูงที่
อืม ผนึกกำลัง
การผนึกกำลังใช่แล้วก็ท่วงท่าท่าทีของม้าที่วิ่งเนี่ยจะเห็นเลยว่าเขาย่างก้าวไปไม่เหมือนกันเปรียบเสมือนการก้าวหน้าที่ไม่หยุดยั้งแล้วก็ทุกทิศทุกทางที่ม้าจะมุ่งไปนะคะก็เพลงอยากให้ทุกคนมาเห็นด้วยตาจริง
ใช่ ใช่ อืม และนี่คือภาพนะคะที่เล่าเรื่องของความเป็นมาของสมุทรปราการนะคะผ่านเวลามาถึงห้าช่วงเวลาด้วยกันนะคะมีศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเนี่ยค่ะอยู่ในกลางใจของชาวจังหวัดสมุทรปราการนะคะไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะคะตอนนี้เดี๋ยวเราไปกราบสักการะศาลเจ้าพ่อหลักเมืองกันเลยดีกว่าไหมลูกนะคะไปเลยค่ะ สำหรับทุกท่านนะคะที่สนใจที่จะมาที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองปากน้ำนะคะ ก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนะคะ คุณกุลธิรัตน์หรือคุณเต้ยนะคะนะคะ มาได้เลยนะคะ ส่วนวันพรุ่งนี้ค่ะน้องเพลงเดี๋ยวแม่จะพาน้องเพลงไปที่อำเภอพระประแดงนะคะ เป็นศาลหลักเมืองที่แม่บอกน้องเพลงว่าที่นั่นมีองค์พระพิฆเนศนะคะ ซึ่งปีนี้นะคะจะเป็นปีที่เฉลิมฉลองนครเขื่อนขันธ์นะคะครบรอบ สองร้อยแปด ปีนะคะ มีการแห่องค์เจ้าพ่อหลักเมืองค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กลางขบวนแห่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองค่ะ
จ้ะขบวนแห่นี้จะไปถึงที่สามแยกพระประแดงนะคะ โดยเริ่มจากศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนั่นเอง จะเห็นว่าเดี๋ยวจะมีการแห่มังกร
มีมังกร มังกรนะคะ
นะคะ แล้วก็มีเชิดสิงโตนะคะ องค์พระพิฆเนศนี่เป็นองค์พระพิฆเนศจำลองนะคะ ที่จะให้ประชาชนได้มีโอกาสได้สักการะบูชานะคะ เดี๋ยวไปดูค่ะ ค่ะที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือเรียกว่าเป็นพิธีของโบราณจีนนะคะ เรียกว่าพิธีหล่อโกะนะคะ เป็นการอัญเชิญนะคะ องค์เทพเจ้าทั้งหมดนะคะ มาอวยพรให้กับองค์พระพิฆเนศค่ะก่อนที่จะนำท่านกลับไปประดิษฐาน แล้ววันนี้ค่ะ เราสองคนนะคะก็ได้พาให้คุณผู้ชมนะคะ มารู้จักประเพณีดั้งเดิมของเรานะคะ ซึ่งเป็นเอาเป็นว่าเราเอาความโชคดีมาฝากให้กับทุกๆท่านนะคะ ที่ชมรายการอยู่ในตอนนี้นะคะ แต่วันนี้ค่ะมาถึงตรงนี้แล้วค่ะน้องเพลง แม่ว่าเราไปดูลิเกกันเลยเถอะ
ต้องจบด้วยลิเกถึงจะถือว่าเป็นฟินาเล่
ใช่ ใช่ค่ะ คณะเทพบุตรสุดที่รักไปดูกันเลยนะคะ ไปทางนี้ลูก
ที่ห่างหายไปนานนะ